วิธีผูกบัตรกรุงศรีบอร์ดิ้งการ์ดกับแอป Alipay เที่ยวจีนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม AquarTech สำหรับสาระดีๆ ที่จะนำมาเสนอให้นะคะ ผูกบัตรท่องเที่ยวเข้ากับแอป Alipay นะคะ ข้อดีก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียม FX rate 2.5%นะคะ ดูรายการที่เราใช้งานได้แบบ real time ที่สำคัญนะคะ บัตรกรุงศรีบอร์ดิ้งการ์ดสามารถตั้งล็อกแลกเรทสกุลเงินหยวนล่วงหน้าได้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ค่าเงินบาทอ่อน ก่อนทำการผูกบัตรนะคะ เข้าไปที่เมนูสำหรับซื้อของออนไลน์ แล้วก็เปิดการตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ซึ่งการตั้งค่าตรงนี้เราสามารถเปิดปิดได้เองเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัย ถ้าเราปิดไว้ก็จะไม่มีใครสามารถเอาบัตรเราไปใช้ออนไลน์ได้นะคะ ส่วนการผูกบัตรที่แอป Alipay ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ดาวน์โหลดแอป Alipay มาค่ะ จากนั้นไปที่ Account แล้วก็เลือก Bank Card ค่ะ ที่เมนูมุมบนขวากดเครื่องหมายบวกค่ะ ที่ช่องว่างขวามือกดไอคอนรูปกล้องเพื่อทำการสแกนหมายเลขบัตรค่ะ หมายเลขบัตร 16 หลักและ Card Type นะคะ ก็จะ auto fill เข้ามาให้อัตโนมัติไม่ต้องพิมพ์เองให้เมื่อยค่ะทำการกรอกเพียงแค่วันหมดอายุของบัตรนะคะ เดือน 2 หลักปี